Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP ก่อนอื่นแอดต้องขอแสดงความยินดีกับ BLACKPINK ด้วยนะคะ ที่ Pink Venom Dance Practice Video hits 2 million view Dance Practice Video เพลง Pink Venom มียอดวิวทะลุ 200 ล้านวิวแล้วค่ะ นี่ถือเป็น Dance Practice Video เพลงที่ 10 ของ BLACKPINK แล้วนะคะ ที่ทำยอดวิวเกิน 200 ล้านวิวค่ะ โหยสุดมากแม่ ปังไม่ไหว ช่อง YouTube ที่แทบจะไม่มีคอนเทนต์ แต่ยอดวิวยอด sub พุ่งขึ้นไม่หยุด ในขณะที่คนอื่นบอกว่า YouTube ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้ว ยอดนูนยอดนี้มันเลยน้อย แต่ไม่อยากเห็นเกิดขึ้นกับ BLACKPINK เลยนะคะ Queen of YouTube ที่แท้ทรูไม่ได้มาเพราะโชคช่วยของจริง และไม่ได้ปังแค่ใน YouTube เท่านั้น แต่ปังยิ่งใหญ่โด่งดังมันทุกแพลตฟอร์มอีกด้วยค่ะ และก็สรุปว่า YG มาคอนเฟิร์มสถานที่ Born Pink Finale ที่โซลแล้วนะคะ ซึ่งก็จะจัดที่ Gocheok Sky Dome ในวันที่ 16-17 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดย Gocheok Sky Dome ความจุสำหรับสเกลคอนเสิร์ตอยู่ที่ 25,000 คน แต่จากรายงานข่าวมีแต่วงบอยแบนด์เท่านั้นที่เคยไปแสดงคอนเสิร์ตที่นี่นะคะ และวงรุ่นพี่บิ๊กแบงเคยไปจัดคอนเสิร์ตที่นี่ 2 วัน มีผู้ชมมากกว่า 70,000 คนเลยค่ะ ดังนั้น BLACKPINK จะกลายเป็น Girl Group K-pop วงแรกในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่นี่เลยค่ะ เพราะมีคนสงสัยว่าทำไมไม่จัดสนามอื่นที่จุได้มากกว่านี้ ที่เห็นหลักๆก็มีแจมซิลโอลิมปิกสเตเดียมซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงไปจนถึงปี 2025 โน้นเลยค่ะ ส่วนที่โซล World Cup Stadium ในวันที่ 17 กันยายนก็จะชนกับการแข่งขันฟุตบอลเคลีกพอดี ก็เลยต้องปักสถานที่เป็นที่โกเช็คสกายโดมซึ่งเป็น indoor area ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีแล้วค่ะ โดยสื่อวิเคราะห์ว่า จัดคอนที่โซลหลังหมดสัญญาเท่ากับเป็นสัญญาณเชิงบวกในการต่อสัญญา แต่ตัดภาพมาที่เหล่า BLINK นั้น ตอนนี้trigger กับคำว่า final สุดท้ายมาก หัวใจอ่อนไหวกันไปหมดแล้ว และรอบนี้มีนับถอยหลังวันเปิดขายตั๋วด้วยวิดีโอจากพี่ JISOO ชู4นิ้ว เพื่อบอกว่าเหลือเวลาอีก 4 วันจะเปิดจองตั๋วแล้วนะคะ เงเงเงเล่นใหญ่อยู่นะ แล้วแอดก็เดาว่าวันต่อมาจะมีอีก3สาวมานับถอยหลังทีละคนอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งในอนาคตจะเป็นอย่างไรยังมิอาจทราบได้ หากวันใดที่สี่สาวของพวกเรา BLACKPINK จะแยกกันคนละทางเดิน ถึงอย่างนั้นทั้งสี่สาวก็จะมีสถิติที่จะติดตัวพวกเขาตลอดไป สถิติที่ไม่ว่าอนาคตจะมีใครทำได้ตามมาก็ตาม แต่ก็จะมีชื่อของ BLACKPINK พ่วงไปทุกครั้ง ในฐานะคนที่เคยทำได้ก่อน โดยเฉพาะคำว่าคนแรกในประวัติศาสตร์ K-pop แหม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  แอดก็เกริ่นมาสักขนาดนี้ ไม่ได้หมายความว่าอยากให้สี่สาวแยกทางกันนะคะ แต่แอดแค่อยากจะมาบิวให้เพื่อนๆ อย่าหยุด stream น้อง MONEY ของลิซ่าใน Spotify ให้ลิซ่ามีสถิติติดตัวศิลปิน K-pop ที่มียอด stream พันล้านคนแรก และมาบิวให้เพื่อนๆร่วมโหวต BLACKPINK ในงาน MTV Video Music Awards เพื่อเอารางวัล Best K-pop มาให้สี่สาวของพวกเรา โดยโหวต MTV จะมี Power Hour คือช่วงที่คะแนนโหวตได้คูณ 2 ทำให้ 1 เมลจะโหวตได้ 20 โหวตเลยค่ะ ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งของทุกวัน ยังไงเพื่อนๆมาช่วยกัน เอาสถิตินี้มาให้ติดตัวสาวๆไปตลอดชีวิตกันเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน อย่าลืมเม้นมาบอกความรู้สึกนะว่า finale แล้วรู้สึกยังไง แล้วใคร stream MONEY แล้วเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ไม่ได้นอนขอบตาดำยังไงไหนเล่า แล้วใครโหวต Best K-pop แล้วบ้างโหวตไปกี่เมล ยืมใครมาบ้าง เมนเล่าให้กันฟังได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมาใหม่ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขกับทุกๆคนเลย ไปแล้วบ๊ายบาย